สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิร์สุขุสุคนยมแรงๆจ้าเมื่อนี้นังน้อยลงครัวกับพี่เมฆคือเก้าเมื่อนี้สียเอ็ดแกงนือไม้สุญญากินเซ่บๆจ้า <_ d ata> นี่ก็ข้าวเบอร์ที่ต่ำไว้แล้วก็ใส่น้ำยานังในข้าวเบอร์นี่ก็มีมาเพ็แล้วใส่มาเพ็ไปแล้ว <_ d ata> ทางมหม้อเขากระต้มอัน,นนั้นนอไม้เรียบร้อยเหลือแต่มาแกงเลยจ้าบัดนี้ก็ต้มน,น้ำลงไปหม้อคน布าบบา,บบาบจ้าบัดนี้ มื่อนี้เขาก็สีแกงนอไม้ใส่กระปุกเลยจ้าบ <t> ุ๊คก่อนอื่นเอาน้ำอนาญานั่งกับข้าวเบือลงไปก่อนเลยนี่คอมเมนเครื่องทีแกงสีใส่แกงนอไม้มีเฮดมีอนาเฮดหนูหนูมีพักสะอมดูว่าพักเน่าบ้านเฮานี่แหละแล้วก็มียอดมักมักโบบอแม่ย้อนมักโบบรือย้ยอนมาเกบบือย้ยอนมาบัอ๋อย้ยอนมโบ,มบ,บัแล้วก็สีมีมักเอือ นี่ก็มีเฮ็ดเข็บน้ำด้วจ้าเพิ่นกระซิตัดอะนะตีนมันออกนู่นนี่นอกระซี่อะนะซอมซอมเอาไปล้างเฮ็ดหูหนูนี่แซ่บได้ยำก็ตัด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 ตาตีนมันออกแม่นบอแม่เห็ดหูหนูตัวนี้เป็นเห็ดหูหนูที่เขาจะปลูกเอาด้ว่น้องเลยแมนบอแมนสีเห็ดหูหนูที่เกิดมาจากธรรมชาติเนาะถ้าเกิดมาจากตัวใหม่ตัวยังลงไม่นส่ มันจะเป็นหน,าน,านา้าๆคนนี้อนะีกแล้นึงอันนี้เฮ็ดท่ที่เขาปลูกเอาสังเกตได้คือมันหนามันบางเนาะเฮ็ดนานงฟ้าวันนี้แม่มเฮ็ดยังไงเฮ็ดนางฟ้าอ๋อเฮ็ดนางฟ้าคิดอยู่ว่าสิแมนบ่น้องคิดตีนี้บบกินเด้อฟักทองนี่พี่น้องเลยแมนเพราะว่าต้มไ้มืม้สาช้านวงวงโบ,ก,บ,ก,บ,ก,บก,กินเลยเพราะว่าซื้อขึ้นมาใส่แกงก็เลยว่าแบ่งไปใส่ให้เพิ่น สองสองเปียงนี่เลยต้มให้เพื่อนกินเนาะแต่ว่าถือว่าเต้เข่าวเพื่อนกินมื่อน,นี้เพื่อนบวกินเอ้อะงุ่มโกคไหวกื็ปนถิมมันบาดบ่านอนรอมันแล้วไดกับแม่ขซิมอยู่นะเซ็บคือคือเป็นอยูอแ่แต่ว่ามันมันออกมันมันแม่นางบอกท่านนอกนันบอกแต่ว่ามันฝรั่งครับอันว่าแค่รนี่สิกินเ้อะพะสอบนี่เอามานาเขาเจ้าเลยบอรหรือว่าอันนั้นอ๋อสามารถสามารถหา ห้าพันว่นนอ้เอาก็ใส่อยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาใส่กับปูกเลยจ้าเนาะแม่เนาะใส่าล้วกับปูแม่แม่เลือกปูนี้ได้กระปูตัวแม่ไหมกระปูกกระซืูกระซูส,สามมาไปตัวนี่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 เอาลงดูวยไหมวันนี้เกาะกันมาเป็นแถว คารุนไปเลยจ้าเนวแสบได้แก่งน้ำไม้ใสก่กระปูนี่ม,ม,มัินโดยเฉพาะไข่กระปูมกัมกมักไข่กระปูไข่ปา่าแม่เพื่อนกระชิตแต่เข้าอยูดาจ้าปลาลุงเข้าให้หลานเพื่อนใส่หัวแค่ร้อและกะมันฝรั่งเดจ้าใสมะอ,อแล้วเป็นบบกินเด้อใส่ฟักทองค่ะมมนโริตีโบกินพี่น้องก,ก็เลย เปลี่ยนมาใส่อันมือนี้บริได้ใส่พักนี่เพื่อนเนาะบรบริได้ใส่บางมือก็ใส่แต่กวแค่รสบางมือก็ใส่แต่มาอ่ามันฝรั่งเลยจ้าแบบเป็นเปลี่ยนอาหารนีเพื่อนจะน้อยมืออื่นมือหื่นี่ก็กลับมาอันนั้นใส่ไข่ไข่แม่มือมืออีกกะจี้เข้าวบบนี้ก่ก็คือข้าวไก่น้อยที่พอวงเอามาฝากเลยจ้าขอบโขอบใจเพื่อนได้ๆบักหลายหนึ่งได้นน่เห็นว่าถงน้อยนี่บัดไปนึ่งนี่ได้ตั้งข้าบึ้งสองข้าบผูบ ขอให้เพิ่นมีแต่คนติดตามมีแต่คนห้าคนแพงแต่ก็ยอย่าลืมเข้าไปติดตามซ่องน้องตู่พ่อวงในเดจ้าเพื่อเป็นกําลังใจให้เพิ่น mm. และก็ยอย่าลืมซ่องนังน้อยพร้อมเดจ้าฝ mm. ากติดตามนําเบิร์สุขูสุคนเบิร์ุซ่ซองทังนลรจ้า mm. ทางพีนังน้อยกาผูกเขาจเจ้าไว้ท่าอีมเมล น้องแมวกาอันนั้นมาอยู่น้ำน้องน้อยได้สองมือแล้วเกลือเข้าพึ่นเกลือน,น้ำพึ่นแมวตัวไม่ลึกแมวตัวเก่านี่แม่ไม่ไม่ตัวไม่ตัวไม่เนาะตัวไม่ตัวไม่เด้หนี่ม่ได้ตัวเตอร์นี่นะครับพี่บล็อกหลายๆหนึง่งลาดูพอ,อได้โฟดเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้จ้าชุกแล้ววะต่อไปเอากระซิซายางสุดท้ายลงไปปลาแดกก็ใส่เรียบร้อยแล้วได้จ้า พักสะออมหรือปลาแดกเลยจ้าเอ้ยพักสะออมหรือว่าพักเน่าเลยจ้าปลาลุงเพราะว่ามันเป็นพักที่เปื่อยง่ายเนาะเอาไว้ใส่ตำลังอัดฝาไว้สักประมาณสามสี่นาทีมาเปิดแล้วก็พร้อมตักใส่ถ้วยกินเลยดีจ้ามหาสามมหาสี่สำหรับเดี๋ยวเจอชิปปองเลยอ๋อสบายดีแน่สบายดีงามๆามลาสบายดีจ้าวันนี้นี่สบาจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับดูอาสันเดอร์ครับดูหาเดอร์มาเดินพี่น้องเอ้ยมากินข่าวแกงหมยเนอะลงมุกบ่างไหมนะน้องคิดเองลงมุกเว็นไงลงมุกเป็นกิต้มยำเนี่ยนี่นี่นี่ห้ดูนี่กระปุกเสีบแล้นี่มันเอ้ยมันมีแกงหมยแล้วเ็นเจอันนั้นก็แกงแบบมังคุดนะฮะ มาคงมาคมบลบลเล่ลยข้ามาเเป็นแนวนี้อย่าไปนะนะแม่ทองข้ามาเเป็นแนวนี้ข้ามาเราเป็นเีนแนวนี้ข้ามานเป็นแนวนั้นข้ามาเราเป็นอย่างนี้แนวนั้นได้คนน้อยของแม่เทานี้ได้ Các người có lẽ phải không mọi Mình đã dặn mừng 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 Ừ, là... Nha, mọi ngày mà không à. ừ. bên mà sẽ cỏ như công ừ. nhân. Nam mặc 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 ธนาซื้อป้ามะคุนเนาะเสีบเนาะอกินกาวน้ำเตาอุ่นๆละ้จสซเิป <defines> ์นเป็นอะไร กินทั้งเครื่องแกงคนมีเล็บคอยตัดเล็บเลยพัดมอดิมดเลยใส่มะนาวกับมียาดัดไม่นั่งไงไน้ำ<ง>น้ำน้ำน้ำผ่านกองเลยไปเลยเกินาเลยออกมาทางหลังเกนะินาเด้อบางทีเจ้าอาถิยังผ่นกองคนอื่นเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า เยกอยปลากระโจนเด้อเห็แหลยก้มๆลงเดือนละเด้อเราเอาเคื่อใส่ข้างเครื่อตทีนี่นะคะวัตถุมงกุฎใช่งานนังเราเอ้ยลองเบิ่งนนางเราเอ้ยเพื่อนนังคือผู้ชายนังเป็นแต่ว่าเพื่อนนังคือผู้หญิงนังมันเป็นอยู่เดีเห็นมั้ยจีตามจะกข่าวแจมโมนั่นแหละแต่จมนดำจนมาฮอดกะดีแล้วมอคกะดีแล้วยังเบิ่งอยู่แบบนี้จ้ะ เต้าโมจะมมเป็นนัเกเอกในใจที่นัง่งมองน้อยเลยนะมาก่อนเป็นนั่งลายค่ะมาก่อนพึ่งเป็นนั่งลายอ่าเ ah, สฉีหน่วยเลยนี่ <c oughs> ค่ะเพชรเฉยอยากขลนเดี๋ยวก็ตุ๊กเขาไปหน่อยโอกาสหนึ่งทั้งสมัครซาดีทั้ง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 โเป็นบดสามกองสามกอง สองขวดก็เจอไอติมสามเลยของนี้พอจะมาคือมากพจะเชื่อมงเพิ่นให้กินข้าวตอนเช้าแล้วจะให้กินกินนุ่มแล้วทุกที่หข้าวอิ่มข้าวอิ่มนุ่มก่อนข้าว อาาาว้ีกอยูาา่ใน,น,านาทางตูเ้นเน,น,นเะตูยทางตู้เย็นนะทางตู้ะตู้เ,เย,ย็นนะแมันหรืเขาซื้อยุ๊าซื้อรองเท้าทีเาตรงราค้าหนซีมาสีรีเนี่ย

ทีนี้น,น้ขอลาไปก่อนจ้าฝากอะไรกดแชร์ต้องขอบครสาวู้ทยห่ยจ้ามือเปนบดเลยบายในกีตี้หน่อยบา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 ยอน้าหจะยบดิน